สวัสดีค่ะ ครัวคุณทรายค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะ จะมาทำหมูแดดเดียวนะคะ แบบง่ายๆค่ะ เราได้หมูติดมันมาหนึ่งกิโลค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นค่ะ ชิ้นพอคำนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักแล้วก็ไปตากแดดแดดหนึ่งนะคะ ส่วนผสมของการหมักหมูนะคะ ก็มี เม็ดพริกไทยดำค่ะ อันนี้เราโขลกให้ละเอียดค่ะ ลูกผักชีนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำมันหอย ซอสปรุงรสค่ะ น้ำมันงานะคะ มีเท่านี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำการหมักกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใส่เม็ดพริกไทยดำค่ะ ที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ลูกผักชีค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ ไม่ต้องมากเกินไปค่ะ แค่นี้ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ ทำให้หมูนุ่มแล้วก็หอมนะคะ แค่นี้ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราจะใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราชิมได้นะคะ แล้วก็ใช้มือเลยค่ะ มือเราล้างแล้วนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมค่ะ ให้เข้ากัน ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตากแดดนะคะ แดดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวมาทอดค่ะ ต้องเป็นหมูติดมันนะคะ จะอร่อยนะคะ หมูแดดเดียว ใครไม่ทานหมูก็เป็นเนื้อก็ได้ค่ะ เนื้อเศษติดมันก็อร่อย เราชิมได้นะคะ สามารถเอาที่เราหมักหมักที่เราหมักไว้นี่นะคะ แตะดูค่ะว่าได้หรือยังค่ะ ให้ออกเค็มนิดนึงหวานนิดนึงค่ะ แล้วก็เราลืมบอกนะคะ เราจะใส่งาขาวด้วยนะคะ เพื่อให้ความหอมอร่อยค่ะ พอดีวันนี้แดดดีมากเลยค่ะ ก็เลยทำหมูแดดเดียวเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะ อร่อยมากๆเลย โอเคเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการตากแดดก่อนนะคะ เราจะตากประมาณแดดหนึ่งนะคะ แดดต้องแรงๆนะคะ แดดเปรี้ยงๆเลยค่ะ ค่ะ หมูแดดเดียวนะคะ เราตากแดดแดดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราไม่ต้องตากให้แห้งนะคะ แห้งเดี๋ยวพอทอดเราจะแข็งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาทอดหมูแดดเดียวนะคะ ตั้งกระทะค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราจะเอาหมูลงไปทอดเลยค่ะ ใช้ไฟ ปานกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงค่ะ เราจะทอดให้เหลืองนะคะ ค่ะ หมูแดดเดียวนะคะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานเลยนะคะ ค่ะ เราจะตักใส่จานเลยค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ค่ะ หมูทอดแดดเดียวเสร็จแล้วนะคะ เราจะโรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ นี่เราเจียวไว้แล้วนะคะ เพื่อความอร่อยหอมค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกระเทียมเจียวนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นี่เราจะใส่ค่ะ โอเคค่ะ หมูแดดเดียวทอดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่อร่อยคู่กันเลยค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ